สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
ระงับไม่ได้ถ้าระงับแล้ววุ่นชิบหายเลยนะโยม โอ้ถ้าระงับแล้วยุ่งตายเลยเนี่ยอีกเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยเขาจะเข้าพรรษาเขาจะเอาพระป่ามาทอดกฐินอยู่เนี่ย
อ่าขอ อ่าอ่าอ่าขอขออภัยค่ะพระอาจารย์อ่ะงั้น ปิดเปิดใช้งานเมื่อวันที่อ่าแปดมิถุนายนนี้นะคะ
จ้า
ที่ร้าน ดี เค Mobile อำเภอเมืองภูเก็ตตรงนี้พระครูเคยลงทะเบียนใช้งานเบอร์นี้ไหมคะ
ไม่เคยแล้วฉันไม่ได้มีบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรนานแล้วบวชไปยี่สิบกว่าปีจะสามสิบปีแล้วจะไปทำได้ยังไงแล้วมีแต่ใบสุทธิพระ ไม่จริงแล้วถ้าอย่างนั้นนะเพราะว่าฉันน่ะไม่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 มีบัตรประชาชนพระเขาห้ามทำบัตรประชาชนเขาห้ามทำอะไรเลยเขามีแต่ใบพระอย่างเดียวถ้าอย่างนั้นนะไม่ใช่แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะเขาก็แอบอ้างแล้วละโยม
อ่าค่ะ อ่างั้นขออภัยนะคะ
จ้า
อ่าขออนุญาตแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถ้าเกิดว่าอ่าพระครูบอกว่าโดนแอบอ้างนะคะ
จ้า
คือหมายดังกล่าวที่หนูบอกไปค่ะหมายเลขศูนย์เก้าสามห้าศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดสองห้าค่ะ
จ้า
อ่าได้เข้าค่ะ
ฮัลโหล
ได้เข้าข่ายอ่าโฆษณาค่ะได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินได้ยินได้ยินชัดเจนเลยครับ ฮัลโหลอ่าไป
อ่าได้เข้าข่ายโฆษณาชวนเชื่อนะคะ ที่มีผู้เสียหายนำเบอร์นี้เข้าแจ้งความเป็นจำนวนมากค่ะ
จ้า จ้าจ้า
ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบว่าเป็นเบอร์ของพระอาจารย์นะคะ
จ้าจ้าจ้า
จึงทำการประสานงานอาต่อสายมายังสำนักงานโทรคมนาคม
จ้า
ให้ทางเราระงับสัญญาณโทรศัพท์นะคะทุกหมายเลข
โอ
รวม้ทั้งเบอร์ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสองเก้า สามสองด้วย
โอ
ดิฉันจึงแจ้งมาให้ทราบก่อนก่อนที่ทางเราจะระงับสัญญาณโทรศัพท์ภายในสองชั่วโมงนี้ค่ะ
้ โอ้แล้วไประงับยังไงถ้าเกิดญาติโยมก็โทรหาฉันทำไงเนี่ย ไม่ได้ดิเพราะป้ากระทิงเขาจะมาเนี่ยนี่นี่อีกไม่กี่วันก็จะเข้าพรรษาแล้วเนี่ยระงับไม่ได้ถ้าระงับแล้ววุ่นชิบหายเลยนะโยม โอ้ถ้าระงับแล้วยุ่งตายเลยเนี่ยอีกเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยเขาจะเข้าพรรษาเขาจะเอาพระป่ามาทอดกฐินอยู่เนี่ย
อ่าขอ ค่ะอ่าขอขออภัยค่ะพระอาจารย์อ่ะงั้นหนูขออ่าขออนุญาตสอบถามข้อมูลนะคะถ้าเกิดว่าพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์ไม่เคยเปิดเบอร์
อ่ะ ไม่เคยที่จะไปเปิดยังไงแล้วเราเป็นพระเราอยู่แต่วัด
อ่ะ อ่ะงั้นก็แสดงว่ามีบุคคลที่เขามีข้อมูลของพระอาจารย์นะคะนำข้อมูลของพระอาจารย์ตรงนี้ไปเปิดเพื่อทำไปเปิดเบอร์ตรงนี้เพื่อทำโฆษณาแอบอ้างค่ะ
โอ้โห ถ้ากันไอ้จะ
อ่างั้น
ไอ้ข้อมูลมันอาจจะมีเพราะว่าฉันกำลังสร้างเมรุเลยนะเมรุพระพี่พังแล้วเขาเอาข้อมูลไปเขาบอกเขาจะเอาไปทอดเขาจะเอาเงินน่ะมาสร้างเมรุเผาพี่ให้ฉันไอ้เมื่อไอ้เมื่อโควิดเนี่ยที่วัดเนี่ยมันเผาพี่เยอะ
อ่า อ๋อ อ่า อ่า
แล้วเมรุมันพังพอเมรุมันพังไอ้ฉันก็เอาเขาบอกเขาจะเอากฐินมาทอดให้ฉัน
อ๋อ
เขาบอกเป็นล้านเลยนะไอ้เราก็ดีใจเขาคงจะเอาไปหลอกเขาแล้วมั้ง
อ่ะ
ใช่ไหม
อ่าตรงนี้นะคะ คือ การเปิดซิมแต่ละซิมเปิดเบอร์แต่ละเบอร์เนาะ
อืม
เราอ่ะต้องใช้ข้อมูลตัวตัวเปิดอยู่แล้วตรง้นี้
โอ
อ่าข้อข้อมูลที่เขาเอาไปเปิดเนี่ยมันเป็นข้อมูลของพระอาจารย์นะคะ
โอ้โหยุ่งเลยคันนี้
ถ้าพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์ไม่ได้เปิด ก็แสดง
ไม่ได้เปิดแต่ที่ไม่ได้เปิดอยู่แต่วัด
ก็แสดงว่ามีคนที่เขาค่ะค่ะค่ะก็แสดงว่ามีคนที่เขามีข้อมูลของพระอาจารย์นะคะนำข้อมูลของพระอาจารย์ไปเปิดเบอร์ตรงนี้คือแอบอ้างข้อมูลนะคะ
โอ้ยุ่งเลยคันนี้
ซึ่งเขาเอาไปเปิดเบอร์แล้วเอามาทำโฆษณาค่ะ
โอ้โหยุ่งเลย ไอ้ฉันนั้นไม่มีแล้วฉันก็มีแต่เขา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 เอาชื่อฉันไปฉันบอกเมนฉันพังเมื่อโควิดเนี่ยเมนฉันระเบิดเผาพี่เยอะใครจะหาเงินมาสร้างเมนเออมันก็คงจะเอาไปล่อเขาละมั้ง
อ่าเดี๋ยว อ่าอ่าเอา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ่าตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์ไม่ได้เปิดนะคะอ่าตรงนี้หนูแนะนำให้พระอาจารย์อ่ะเข้าชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่อ่าในพื้นที่ที่เกิดเหตุภายในสองชั่วโมงนะคะก่อนที่เขาจะดับเบอร์อ่าเดี๋ยว อ่าทางเจ้าอ่าพอเราชี้แจงว่าเราไม่ได้เปิดเบอร์นี้แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อกลับมาหาทางสำนักงานของเรานะคะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโยม
อ่าให้ทางเรายกเลิกตัดเบอร์ของหลวง
คุณโยมไอ้ไอ้ที่ที่ที่คุณโยมอยู่เนี่ยคนคนเยอะไหมล่ะฉันขอบอกบุญหน่อยได้ไหมเล่าฉันกำลังจะสร้างเมนเมนฉันพัง
ของพระอาจารย์นะคะ ค่ะ
ใช้เงินเยอะเลยเนี่ย